เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับป่าข้าวโพดของฉันเนี่ย แล้วป่าข้าวโพดที่เขียวขจีกับฝักข้าวโพดสีทองที่ฉันและเพื่อนเคยได้กินอย่างอร่อยอร่อยมันหายไปไหนหมด ผู้เฒ่าเกิดอะไรขึ้นกับทุ่งข้าวโพดของเรา มันหายไปไหน ผมไม่อยู่แค่ไม่นาน ทำไมมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ครับ
สิ่งที่แกเห็นเกิดจากความประมาทของมนุษย์ที่มักง่าย เห็นแก่ตัว ชอบเผาป่า ตัดไม้ และโรงงานชอบปล่อยควัน ทำให้เกิดมลพิษภาวะโลกร้อน ต้นไม้พืชผลทางเกษตรจึงขาดแคลนน้ำทำให้ตาย
ผมจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมครับ
แล้วเอ็งจะทำอย่างไร
ผมจะไปปรึกษาเพื่อนมดเพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนครับ เพื่อนๆเรามีเรื่องจะปรึกษา ตอนนี้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนทำให้ป่าข้าวโพดที่เป็นอาหารของพวกเราตาย ใครพอมีวิธีแก้ปัญหาได้ไหม
พวกเราช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อลดภาวะโลกร้อนในอากาศได้ไหม
ได้ได้เห็นด้วย พวกเราไปช่วยกันปลูกต้นไม้กันเถอะ เย่เย่พวกเราช่วยกันปลูกต้นไม้ทำให้ลดภาวะโลกร้อนแล้ว ใครมีวิธีลดโลกร้อนให้กับมดได้อีก คอมเมนต์บอกได้เลยครับ